ไม่ต้องแก้หลายรอบ อยู่ตรงกลางเป๊ะเลย หัวไม่ขาดด้วย คลิปนี้พี่แอร์จะมาสอนการทำปกช่อง YouTube ด้วยโทรศัพท์มือถือค่ะ ทำแบบเป๊ะๆเลยค่ะ ไม่ต้องกะ ไม่ต้องแก้กันเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้เราดู YouTube ทางมือถือกันใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำปกช่อง YouTube ให้พอดีกับมือถือนั่นเองค่ะ
ก่อนอื่นเราก็ต้องมีขนาดของเทมเพลตก่อนค่ะ เห็นช่องตรงกลางไหมคะ นั่นคือขนาดของหน้าปกโทรศัพท์ค่ะ ขยับออกมาอีกนิดนึง คือจอแท็บเล็ต และด้านนอกสุดคือจอทีวีค่ะ
วันนี้เราจะใช้แอปนี้ค่ะ แคนวา ในการทำปกช่อง YouTube ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ
เข้าไปที่แอป แคนวา เลยนะคะ ถ้าใครยังไม่มีแอปตัวนี้ก็ไปโหลดมาได้เลยค่ะที่ Play Store ค่ะสำหรับ Android นะคะ แต่เข้าไปที่ แคนวา ค่ะ หน้าตาแอปตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ จะมีเทมเพลตให้เลือกเยอะค่ะ เราก็เลือกไปได้เลยค่ะว่าจะเอาเทมเพลตตัวไหนเนี่ยค่ะ มันจะมีแบบให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หมวดหมู่ทั้งหมดเนี่ยค่ะ จะเป็นนามบัตร จะเป็นป้าย เป็นโปสเตอร์ เป็นใบปลิว เป็นใบประกาศ ใบสมัครงาน แล้วแต่ค่ะว่าแอปตัวนี้จะเอาออกแบบทำอะไรค่ะ เราเลือกไปได้เลยค่ะ แต่วันนี้พี่แอร์จะมาสร้างเองให้ดูนะคะ จะมาออกแบบเองให้ดู เรากดไปที่เครื่องหมายบวกตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นเป็นภาพขาวๆแบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็เลือกไปเนี่ยค่ะ ด้านล่างเห็นไหมคะ แถบเครื่องมือด้านล่างเนี่ย มันจะมีให้เลือกหมดเลยค่ะ ว่าจะเอาขนาดไหน เนี่ยค่ะ นี้เราจะสร้างเองใช่ไหมคะ เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าหน้าปกของช่อง YouTube เนี่ย มันอยู่ที่ความเหมาะสมมันอยู่ที่ สองห้าหกศูนย์ ค่ะ สองห้าหกศูนย์ นะคะ คูณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ค่ะ อันนี้คือขนาดของปกช่อง YouTube นะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นขนาดที่พอดีของเขามาแล้วนะคะ เราก็ไปกดตรงเครื่องหมายบวกค่ะ เราไปเพิ่มรูปภาพมาค่ะ เราต้องมีตัวนี้ก่อนนะคะ เทมเพลตค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ค่ะ ลากมาเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ตรงกลางสีดำๆเนี่ยนะคะ เป็นขนาดของหน้าปกช่อง YouTube สำหรับมือถือค่ะ เราใช้กับจอโทรศัพท์จะมากกว่าใช่ไหมคะ เราก็จะทำให้พอดีกับหน้าจอโทรศัพท์ก็คือตัวตรงกลางใช่ไหมคะ เราก็ไปเลือกรูปภาพมาค่ะ ไปเลือกรูปภาพกดไปที่เครื่องหมายบวกอีกครั้งค่ะ เลือกรูปภาพ อ่า รูปภาพอันนี้เราอาจจะไม่ชอบใช่ไหมคะเพราะว่าภาพของเราเอง แตะไปตรงที่รูปภาพค่ะ มันก็จะมีรูปภาพให้เลือกเยอะเลือกดูค่ะมันอาจจะไม่เราก็อาจจะไม่ชอบใช่ไหมคะ เราไปกดไปที่ค้นหาก็ได้ค่ะว่ามันมีอะไรบ้าง คลังภาพของ แคนวา นะคะ อ่าพี่อาจจะเป็นเลือกเป็นมินิมอลนะคะ มินิมอลเนาะ นะคะกดไปที่ค้นหา อ่ามันก็ชื่นแบบนี้นะคะ มีรูปให้เลือกเยอะเหมือนกันค่ะมีทั้งฟรีและไม่ฟรีนะคะ ตรงไหนที่เป็นรูปมงกุฎอยู่นะคะก็คือจะต้องเสียตังค์เราก็เลือกเอาที่มันฟรีเนาะ เพราะในที่นี้ค่ะฟรีมันก็เยอะแล้วค่ะ ฟรีมันก็เยอะมีให้เลือกเยอะค่ะสวยๆ อ่าเดี๋ยวนะคะ พี่แอนเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันค่ะเป็นรูปใบไม้เนาะ ก็เลื่อนไปให้ชิดมุมค่ะแล้วก็ลากมาค่ะ แบบนี้นะคะ ลากมาเลยค่ะ อ้าว แล้วคราวนี้ หลายคนสงสัยใช่ไหมคะ ว่ารูปนี้ มันอยู่ด้านบนแล้วเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมคะว่าขนาดของ เทมเพลตที่เราเตรียมไว้ มัน ไม่พอดีกันหรือพอดีกันมันจะดูยังไง กดไปที่สามจุดค่ะ กดไปที่สามจุดด้านบนมุมขวานะคะ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ค่ะตารางสี่เหลี่ยมนะคะกดไปเห็นไหมคะมันก็จะมีรูปความโปร่งใส มีศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแล้วก็เลื่อนเลื่อนปรับมาค่ะเห็นไหมคะปรับมาหาความโปร่งใส ตัวนี้นะคะ อ่ามันก็ รูปด้านบนมันจะจางลงมันทำให้เราเห็นรูปด้านล่างขนาดของรูปด้านล่างก็คือขนาดของเทมเพลตที่เราจะต้องทำใช่ไหมคะ อ่าเราก็จะเห็นแล้วว่า ขนาดมันจะอยู่ตรงไหนเราก็กดไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ เราก็ไปเลือกรูปภาพที่เราไดคัตไว้แล้วหรือเราเตรียมไว้แล้วหรือไม่เตรียมก็แล้วแต่ค่ะที่เราจะเอาไปใส่เป็นหน้าปกนะคะเราก็เลือกได้เลยค่ะ แต่พี่แอร์เตรียมไว้แล้ว อือหือ พี่แอร์เลือกเอารูปที่เตรียมไว้แล้วนะคะรูปนี้แล้วกันที่ไดคัตนะคะ แล้วก็มาปรับปรับได้เลยค่ะปรับย่อขยายให้เล็กๆนะคะแล้วก็ใส่ให้มันพอดี เนี่ยค่ะ ให้อยู่ในระหว่าง ให้อยู่ในระหว่างช่องสีดำๆข้างในนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เราก็กดดูค่ะอย่าให้หัวมันเลยขึ้นไปนะคะ หัวจะได้ไม่ขาดจาก ปก เวลาเราเอาไปใส่กับ เปลี่ยนกับช่อง YouTube แล้วหัวมันจะได้ไม่ขาด นี่ค่ะ นี่ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี้เราก็จะมาเพิ่มชื่อช่องใช่ไหมคะ อ่า บางครั้งที่เราทำจากที่อื่นมาก็คือชื่อช่องเนี่ย มันก็จะขาดไปบ้าง มันจะไม่อยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ แต่แอปนี้ก็คือทำวิธีนี้ของแอปเนี้ยค่ะ มันจะไม่ขาดแล้วก็ไม่เกิน ไม่ต้องไปแก้หลายรอบค่ะ เราไปกดไปที่เครื่องหมายบวก กดไปที่ข้อความค่ะ นี่ค่ะ กดไปที่เพิ่มข้อความของคุณ เห็นไหมคะ อ่า มันก็จะเขียนว่าให้ป้อนข้อความแล้วแตะไปค่ะ แตะไปแล้วข้อความมันก็จะขึ้นนะคะ อ่า สมมุติว่าพี่แอร์จะเขียนคำว่าโค้ชแอร์ชวนเม้าท์นะคะ ก็คือชื่อช่องของพี่แอร์เลยค่ะ แตะเข้าไปค่ะ แล้วก็พิมพ์ได้เลยนะคะ ติ๊กถูกด้านมุมขวาบนค่ะ แล้วก็มาปรับขนาดนะ นี่ ปรับขนาด แล้วเราก็มาเพิ่ม มาเพิ่มข้อความเข้าไปอีก กดไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ ไปที่ข้อความค่ะ เพิ่มข้อความของคุณ แตะค่ะ เล่าเรื่องออนไลน์ ติ๊กถูกมุมขวาบนค่ะ เห็นไหมคะ นี้เราต้องการที่จะเปลี่ยนสีบ้าง เพราะมันเป็นสีเดียวใช่ไหมคะ เตะเข้าไปค่ะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวก็ได้ค่ะ สีแดงก็ได้ค่ะ พี่อาจจะเปลี่ยนเป็นสีสีเขียวแล้วกันนะคะ จะได้ชัดๆเนาะ แล้วก็มาปรับอย่างนี้ค่ะ นี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ย อ้าว แล้วก็จังสงสัยกันใช่ไหมคะว่ามันเป็นแบบนี้ จะใช้ได้ยังไง มันยังเป็นภาพรูปของเทมเพลตอยู่เลย แตะเข้าไปที่รูปค่ะ แตะเข้าไปที่จุดสามจุดค่ะ แตะเข้าไปตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ปรับมาตรงที่ร้อยเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แล้วถ้าหน้างานตรงนี้นะคะ เราอยากจะปรับเปลี่ยนสีฟอนต์หรือว่ารูปอะไรของเราอีกตรงนี้ค่ะ ก็ได้นะคะ อย่างตรงนี้ค่ะ สีเหลืองมันไม่ค่อยสวยใช่ไหมคะ พอมันขึ้นหน้างานแล้วไม่ค่อยสวย แล้วก็เปลี่ยนได้ค่ะ เปลี่ยนเป็นสีแดงก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เปลี่ยนเป็นสีแดง เนี่ยค่ะ แล้วก็ติ๊กถูกสี เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็เซฟค่ะ อยู่มุมขวาบนสุดนะคะ กดลงไปค่ะ เซฟ อันนี้เราจะเซฟเป็นภาพถ่ายนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ มันก็จะบันทึกนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่แล้วนะคะ เปิดดูที่แกลเลอรี่ได้เลย กดไปที่อัลบั้มค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เข้ามาแล้ว แล้วก็เอาไปเปลี่ยนเป็นภาพปกช่องของเราได้เลยค่ะ ช่อง YouTube อะค่ะ
เป็นไงคะ ง่ายเนาะ ไม่ต้องกะ ไม่ต้องเล็ง ไม่ต้องแก้ให้เสียเวลาเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์กับคุณอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าชอบการสอนแบบง่ายๆ และได้สาระของพี่แอนนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆ กดติดตามแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเตือนทั้งหมดนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ